สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊เจ๊ในโอเค เจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันเสาร์นะพวกแกนะไปกันที่คู่สี่ทุ่มมาแล้วกันนะจ๊ะเซนต์เรืองศักดิ์พาร์ค
Okay.
เซนต์เจมส์พาร์คนะนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดสาริกาซาอุดีจะเปิดบ้านดวลกับลูตัน ลูตันทาวน์น้องใหม่นะจ๊ะโดยนิวคาสเซิลชนะสามแพ้สองลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวฟอร์มเริ่มกระเตื้องขึ้นมาในช่วงหลังนะลูตันทาวน์ไม่แพ้ใครเลยจากห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอสองฟอร์มดีกว่านิวคาสเซิลด้วยซ้ำไปแต่ว่า head to head นัดแรกนี่ที่เจอกันฤดูกาลนี้นะลูตันเล่นที่เคนนิเวิร์ดโรดเนี่ยก็เฉือนนิวคาสเซิลมา หนึ่งศูนย์ วันนี้ต้องมาเยือนนั่นเองนะจ๊ะตัวเล่นนะนิวคาสเซิลวันนี้ฟาเบนแชร์บูโน่กิมาไรชอันดี้กอร์ดอนส่วนลูตันมีกาเบรียลโอโชรอสบาร์กลีย์แล้วก็เอเลจาอาเดบาโยนั่นเองนะคู่นี้เนี่ย
Okay.
นิวคาสเซิลบังคับชนะสองประตูเพื่อจะโอเคฟินเฟอร์ได้หนึ่งประตู ไม่โอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวชาไปแถบหนึ่งอะไรแบบนี้ซึ่งจะทำดูแล้วนิวคาสเซิลมีโอกาสชนะสูงแหละเล่นในบ้านด้วยแต่ลูตันช่วงหลังนี่กระเตื้องขึ้นมาดีมากๆแล้วเล่นได้อย่างน่าสนใจวันนี้ถ้าจะแพ้จะดำมองว่าพวกเขาก็ไม่น่าแพ้ขาดเผลอๆมีเซอร์ไพรส์แบ่งแต้มหรือบุกชนะนิวคาสเซิลได้เลยเพราะช่วงหลังฟอร์มดีเหลือเกินสำหรับลูตันทาวน์เพราะฉะนั้นวันนี้อ่ะทีมเยือนนะจ๊ะลูตันทาวน์
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะติดตามมาได้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วย TikTok Instagram Follow กันได้เจ๊ดำ Official นั่นเองนะหอยหลอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันโอเคเจ๊ดำก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย
Okay.